มาต่อกันที่การเดินหน้าโครงการอาชีวะสร้างชาติกันครับ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาผสานความร่วมมือกับบิ๊กซีเดินหน้าโครงการอาชีวะสร้างชาติด้วยวิถีเพียงพอตามพ่อสอนเชิญชวนนักเรียนอาชีวศึกษาส่งผลงานเพื่อรับทุนสนับสนุนไปขยายผลสร้างโครงการเศรษฐกิจพอเพียงในวิทยาลัยและชุมชนครับ ดร.ชัยพฤกษ์เสรีรักษ์เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษากล่าวถึงความร่วมมือในครั้งนี้ว่า ทางอาชีวศึกษาและบิ๊กซีมีเป้าหมายเดียวกันคือต้องการขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้กับเยาวชนไทยโดยเฉพาะนักเรียนอาชีวศึกษาถึงแม้ว่าทางสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาจะมีการจัดการเรียนการสอนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาก่อนหน้านี้อย่างต่อเนื่องแต่บางครั้งก็เป็นการจัดตามประสบการณ์ที่มีซึ่งการผสานความร่วมมือกันกับทางบิ๊กซีในครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นการกระตุ้นรวมถึงจุดประกายให้เกิดการเรียนรู้ที่เป็นระบบตามหลักการและทฤษฎีที่ถูกต้องมากขึ้น นางสาวสุภัตราเย็นเกษมผู้อำนวยการและเลขาธิการมูลนิธิบิ๊กซีกล่าวว่าโครงการนี้ได้เปิดโอกาสให้วิทยาลัยสังกัดอาชีวะในสามหมวดวิชาหลักส่งโครงการเพื่อรับทุนสนับสนุนไปขยายผลสร้างเศรษฐกิจพอเพียงในวิทยาลัยและชุมชนบนหลักแนวคิดของการพึ่งตนเองเพื่อให้เกิดความพอมีพอกินพอใช้ของคนส่วนใหญ่ ทั้งนี้สถานศึกษาที่สนใจสามารถเขียนบอกเล่าเรื่องราวและโครงการที่นักศึกษาหรือวิทยาลัยดำเนินการอยู่แล้วส่งเข้าร่วมการประกวดในช่วงเดือนกันยายนนี้โดยจะต้องเป็นโครงการที่สอดคล้องกับการสืบสานแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งแบ่งกลุ่มประเภทการประกวดออกเป็นสามประเภทได้แก่ ประเภทที่หนึ่งคหกรรมศิลปกรรมธุรกิจบริการประเภทที่สองอุตสาหกรรมและประเภทที่สามเกษตรกรรม สำหรับเงินทุนสนับสนุนนั้นมีมูลค่ากว่า หนึ่งล้านห้าแสน บาทพร้อมทั้งมีเงินสนับสนุนให้กับสถานศึกษาและนักศึกษาเดินทางไปศึกษาดูงานหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่ประเทศภูฏานอีกด้วยสำหรับสถานศึกษาและนักศึกษาท่านใดที่สนใจเข้าร่วมโครงการติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มความร่วมมือสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด หนึ่ง ห้า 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 ต่อ หนึ่ง สาม เก้า สาม หรือที่มูลนิธิบิ๊กซีหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก ห้า ห้า สี่ เก้า สาม สี่